สวัสดีครับผมแฟนเพจแฟนครับ เอฟ ซี สุขุทุกคน วันนี้กับวันที่สิบเจ็ดแล้วครับผม เดือนมกราคมแล้วครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นเบ้าขึ้นอีกปีหนึ่งเนาะครับเนาะ เปลี่ยนพศย้ำไหนก็ได้เป็นเบ้าขึ้นอีกปีหนึ่งรถครับผม บางคนก็ว่าเฒ่าแล้วครับแต่ว่าหัวเจ้าว่าเป็นเบ้าเนาะครับเนาะ คำว่าอยากเฒ่าก็คือมันหดหู่นะครับคันว่าเป็นเบ้าขึ้นว่าซั่นใครเลย บ่ว่าไผเนาะครับเนาะก็สิคือสิบ่อยากเฒ่าดอกครับ ข่อยบ่อยากเฒ่าข่อยอยากเป็นบ่าวเนื้อหอมนะครับ ข่อยยังบ่พร้อมสิเป็นพ่อใหญ่นะครับ นี่ครับพาเบิ่ง งัวแดงแดงเข้มๆปอดๆเนาะครับเนาะ เข้มๆแดงแดงปอดๆแม่นี่ แถม มีของดีให้พร้อมนะครับเด้อ นี่แหละครับผมของดีแนวใดดีครับนี่แหละครับช่วง มาเขาเรื่องเขาดาวเลยครับมันครับ เงี้ยเล่นกับแฟนเพจแฟนครับนิดๆน้อยๆเนาะครับเนาะมาเขาเรื่องเขาดาวครับบัน มิดเคเอฟหกแปดครับผม พอพันเพิ่นที่สมไว้เนาะครับเนาะ รับประกันท้องรับประกันขาทกขาถอนหางมกหางดอกเนาะครับเนาะ งัวเมียนี่ นี่ครับวันเดือนปีที่เพิ่นผสมใบให้ นี่นะครับเด้อ เป็นงูกับเครื่องหนึ่งมาบดคอเข้าดำ จีมีดำใบหูดำเนาะครับเนาะ ในด้านรับประกันเกิดขาทกขาถอนหางมกหางดอก ท้องรับประกันให้นะครับเด้อ
เปิดจะเก้าสิบนั่นจะเปิดหลาย
อ๋อเพิ่นมา แม่บ้านเพิ่นว่าเปิดจะเก้าสิบก็พอว่าซั่น เปิดไว้เก้าสิบก็พอว่าซั่นเพิ่นมาครับผม มานปานนี้ จังไดก็มีผู้มักว่าซั่นครับ ก็สิแม่นความแม่บ้านว่าอยู่เนาะครับเนาะตรงนี้ก็ได้ เปิดไว้เก้าสิบแล้วครับเด้อพอพันนี่สุดยอดครับผมพอพันเพิ่น เค เอฟ หกแปดเนาะครับเนาะหัวเฉียวเยามาครับตัวนี้ก็ได้ หกแปดถึงสามหนึ่งได้การครับผม ได้การทุกตัวเนาะครับเนาะ พอพันตัวใดก็ได้พุ่นนะครับ ความเชื่อของเพิ่น งัวตัวนี้ลูกลูกตัวที่สองในท้องนะครับเด้อ เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้ยาวไก่ ผู้ใดเราหัวเฉาเย้ารับประกันท้อง รับประกันค่าทกขาถอนหัวเฉาเย้านะครับเด้อ จากช่องหัวเฉาเย้าเลยครับ งัวสาวแม่นี่ สาวลูกที่สองครับผม ความใหญ่ความยาวความสูงยังสิมีให้เห็นอีกเด้อครับเด้อ ยังสิมีอีกหลายเนาะครับเนาะ งัวทุกตนทุกตัวนะครับผมลูกที่สามที่สี่จังสีเสาใหญ่เสายาวเสาสูงนะครับเด้อ โมเมนเฉพาะว่าตัวนี้เนาะครับเนาะทุกตัวครับผม ลูกตัวที่สามที่สี่จังสีเสาใหญ่เสายาวเสาสูงเนาะครับเนาะ พูนนะครับผมเงาหางเพิ่น วานเงาหางแขวโลดเนาะครับเนาะพูนนะครับ ในด้านลึกด้านลาม ในด้านหางเลิกหางลาม อ่างลางอ่างใหญ่ๆนี่บ่แพ้ตัวใดเนาะครับเนาะงัวแม่นี่ก็ได้ แม่บ้านว่าโอ้เก้าสิบก็พอเด้อว่าซั่นเพิ่นว่า เหี่ยวน้ำ เอฟ ซี หลายว่าซั่นใบสั่งมาแล้วเนาะครับเนาะ เก้าสิบกับเก้าสิบครับผม จะฝืนแม่บ้านบ่ได้เนาะครับเนาะคันแม่บ้านบอกมาแนวใดก็แนวนั้นนะครับ
กินใบมันแล้วก็สิปล่อยหยังกินเป็นนั่นเป็นลำมัน
ถ้าแม่บ้านบอกว่า แสนห้าแสนสี่หรือแสนสามแสนสองสิก็ได้ว่าตามเพิ่นเนาะครับเนาะนี่ก็เพิ่นเปิดไว้ให้นะครับเด้อ เปิดไว้เก้าหมื่นถึงทวนครับผม ราคาต่อรองไหนคือเก่าครับผม โอ้ยงวดเสีย คอดอยู่มาน้ำมารอคือเปิด ราคาถือเสร็จแล้วฮั้วเฉาเย่าเอ้ยแม่บ้านฮั้วเฉาเย่าก็ได้ ต่อขึ้นได้เนาะครับเนาะให้โอกาสต่อนะครับเด้อ อยากต่อขึ้นหรือว่าอยากต่อลงก็แล้วแต่ครับผม แล้วแต่ เอฟ ซี สุขุสุคนเนาะครับเนาะ เห็นสมควรว่าแบบใดขันว่าเห็น ว่าแพงไปหน่อยก็ต่อเอาเนาะครับเนาะ ขันเห็นมาถืออยู่ที่ว่าซั่น ต่อขึ้นนิ้วสั่นก็ได้เนาะครับเด้อ หรือว่าอยาก บ่อยากยังเนาะครับเนาะอยากแต่ได้อย่างเดียวราคามันก็พอดีแล้วล่ะเอามาส่งโลด ผู้ใดสิส่งให้ข่อยล่ะเพิ่นสิว่า ตรงนี้ก็ฮั้วเฉาเย่านะครับผมรับหน้าที่จัดส่งให้แฟนเพจแฟนครับ เอฟ ซี เนาะครับเนาะ ในราคานี้แหละครับผม ขันต่อแล้วสิเอาไปส่งให้บ่ล่ะฟรีคือเก่าครับผมขันต่อนะครับเนาะ
กิน
ในด้านราคานี่ก็ต่อขึ้นต่อลงพอดีก็เอาไปส่งให้ได้เนาะครับเนาะ
ไปถึง
ที่สำคัญก็ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับ จากคลิปฮั้วเฉาเย่าเนาะครับเด้อ
ดึงทุกมื้อยามเช้ามื้อเช้ามันไปตลาดวันพุธ
นี่นะครับผมความโชคของฮั้วเฉาเย่าเนาะครับเนาะหัวแม่นี่แดงแดงปอดปอดนะครับเด้อ สำหรับแฟนเพจแฟนครับมองหางัวแดงแดงปอดปอดนะครับเนาะ นี่นะครับแม่นี่บ่ควรพลาดครับผม บ่ผิดหวังพร้อมเนาะครับเนาะงัวแม่นี่ เรื่องแดงบ่อายตัวใด เฉดสีบ่อายตัวใดเนาะครับเนาะพุ่นนะครับใบหูเพิ่นดำ คอเขาดำครับผมดำดาดีดำดาดีดำดำดำนะครับ พุ่นนะครับความดำคอเขาเพิ่นใบหูเพิ่น ฉันจนเพียงความหล่อไม่พอจะเป็นพระเอกนะครับ
มีเคียงบดเอามันเลย
แต่ว่านี่เป็นนางเอกได้เนาะครับเนาะ ครบเครื่องเรื่องบดบดครับ เป็นงัวแดงแดงเข้มเข้มครบเครื่องเรื่องบดบดอีกต่างหาก แถม ท้องอีกต่างหากเนาะครับเนาะแถมก็นั่นก็คือฮั้วเฉาเย่ารับประกันให้ความเนาะครับเนาะ ว่าเป็นงัวท้องของแท้แน่นอน เกินร้อยพุ่นนะครับผม นี่ก็มั่นใจได้เนาะครับเนาะว่าท้องของแท้แน่นอน พอพันกับคัดสรรมาดีพร้อมครับ เค เอฟ หกแปด เนาะครับเนาะใส่ระใบเพิ่นว่าเอาเบิ้งอีกเทื่อนึงสั่นครับ นี่นะครับพอพันเพิ่น ใบหลอดตรงกันเป๊ะนะครับเด้อ นี่แหละครับ เค เอฟ หกแปด นี่ครับพอพันธุ์เพิ่น แวบนั่นแหละครับลูกตัวที่สองในท้องเนาะครับเนาะ เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้เงาไก่งัวสดๆอยู่นะครับเด้อ ในด้านเป็นแม่พันธุ์นี่ก็ได้อีกเงาไก่ครับผมงัวแม่นี่เนาะครับเนาะ ความสูงก็อยู่ประมาณร้อยสี่สิบถึงร้อยสี่สิบห้านะครับเด้อ ความสูงของเพิ่นเนาะครับเนาะพุ่นนะครับกี่มีเพิ่น ดำดำครับผม ว่าเป็นดำธรรมดาครับดำบานท่านเอาโลดเนาะครับเนาะ หางเพิ่นก็พุ่นนะครับเลิกลามดี ลึงคอลึงท้องเพิ่นก็หลายตามที่แฟนเพจแฟนคลับเห็นเนาะครับเนาะ เอานะครับ ให้เพิ่นกินหญ้าก้อนบานครับ คลิปนี้ก็จบไว้เท่านี้แล้วครับเด้อหัวเฉยย่อฮ้อนครับผม ขอบคุณหลายๆครับแฟนเพจแฟนคลับ เอฟ ซี สู้ขู่ทุกคนที่ติดตามคลิปฮั้วเฉ่าเย่าอยู่นะครับเนาะคลิปนี้ก็จบไว้เท่านี้แหละครับผม สวัสดีครับ